การเรียนรู้แบบที่จะทำให้เราเนี่ยจำข้อมูลได้ดีและนานมากยิ่งขึ้นผ่านเทคนิคนี้ มันมีงานวิจัยอันนึงค่ะที่เอาคนเนี่ยมานั่งแล้วก็ดูภาพนิตยสาร 612 ภาพดูไปเงี้ย 612 ภาพ 612 ภาพ เสร็จแล้วปุ๊บมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดู 612 ภาพอีกนะ แล้วก็ให้ทายว่าอันเนี้ยเคยดูเคยเห็นไปแล้วหรือยัง คิดว่าคนเนี่ยจำได้ทายถูกอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ 70น่าสนใจมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 90 โอเค คนจำถูกว่าเคยเห็นภาพนี้แล้วอ่ะ 98.5% เฮ้ย สิ่งที่เขาค้นพบเกี่ยวกับสมองของเรากับการเรียนรู้เนี่ย คือเราจำเป็นภาพเก่งมาก ถ้าเราอยากจำคำศัพท์ใหม่ๆได้ดี หรือจำข้อมูลอะไรต่างๆได้ดี แทนที่จะจำว่ามันเขียนยังไงเฉยๆเนี่ย ให้เราเอาภาพมาเชื่อมกับคำนั้นๆนะคะ ซึ่งทริคของมันก็คือการนี่ทำ flash card เห็นไหมเด็กๆอ่ะที่เขาต้องเล่นต้องมีบัตรคำกันอ่ะ เพราะว่ามันถูกทดลองกันมาแล้วว่าคนเราอ่ะจำเป็นภาพได้ดีกว่านั่นเอง